เป็น filter of the year
อันนี้คือไลฟ์ยังวะ
ไลฟ์แล้ว แต่ว่ามันน่าจะต้องรอนะนี่ฮะ
ครับ
มันจะ delay นิดนึง
ก็ สวัสดีครับทุกคน
เฮ้ย จอมันเป็นแบบ นี่มันฟิล์มอะไรวะ
คือ แป๊บหนึ่ง
นี่คือเขาไลฟ์จริงเหรอ
ใช่
แรงมาก
เอาแบบร้อนๆดีกว่า
แรงมาก
แป๊บนะครับ คือ สวัสดีครับพี่โซ ก็ทุกคนฉันไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ ครับ
Cocaine, drinking with your friends.
ทำไมมันมัวมัววะ
I cannot pretend. นี่มีอะไรกินบ้าง
คือวันนี้นะครับก็ได้เลิกงามยามดีที่ ผมจะแจกตังค์กระตุ้นเศรษฐกิจ แฮชแท็ก นะครับ แต่ปัญหามันก็คือ
มันได้แค่ใน retweet มันได้แค่แบบว่า
ทำไง
retweet อะ
Cocaine, drinking with your friends.
ขอท่าด้อมหมูยอหน่อย ที่เอานิ้วกลางกับนิ้วนางมาแปะนิ้วโป้ง เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยอะ
เขาอาจจะเป็นแฟนคลับคุณหรือเปล่า
ท่านผมขออะไรจากแฟนคลับ เรื่องหนึ่งได้ไหม นั่นแหละครับ อ๋อ เรียนกันอยู่ครับ ทำงานกันอยู่เหรอ แผลที่
ที่เว็บเนี้ยมันได้ในมันได้แค่ของแบบว่า retweet
มือเป็นแผลเหรอคะ เฮ้ย อ๋อครับ ไปล้มตีเทนนิสมาครับ
ทำยังไงอ่ะ
ก็เลยเป็นแผลนิดหน่อย
มึงเคยทำปะ
Cocaine, drinking with your friends.
พี่วอเปลี่ยนท่าด้อมด้วยค่ะ คืออย่างนี้นะครับ คือทุกคนคือเราจะยอมคนแบบนี้จริงๆเหรอ คือแค่มันมาทำตามเราแต่ว่าเราต้องเปลี่ยน
เราต้องยืนหยัดเลยอะ
เพื่อมันเหรอ เราต้องยืนหยัดดิทุกคน
เราต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยว
เรายอมไม่ได้ คือ ยอมไม่ได้อะจริงๆ คือผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็จะใช้ต่อไป เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่อะไรกินได้ปะ
อืมมาแล้ว
เอาอะไร
ใช่ครับ อย่าไปยอมครับ คือเท่ากับยอมแพ้นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนท่า คือประเด็นคือผมมาไลฟ์เพราะว่า ผมใช้โปรแกรมสุ่มไม่เป็นอ่ะ คือถ้าเกิดผมจิ้มนิ้วไปแล้วมัน ทุกคนบอกว่ามันไม่สากลนะครับ หรือจะให้ผมจิ้มนิ้วไปเลย สุ่มแจกยี่สิบสามล้าน บริวา ไม่ใช่นะยี่สิบสามล้านบาทยี่สิบสามเฮ้ยยี่สิบสามบาทยี่สิบสามรางวัลนะครับ คือมีคน มีคนแบบว่า ทักมาขอไอ้เนี่ย ขอไลฟ์ด้วยคือยังไงวะ
พี่จอไม่ใส่เสื้อของช่าง
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า แต้ม แต้มมาช่วยดิ เรียกแต้มมาช่วยดีกว่า
อันนี้คือรู้จักเหรอ
รู้รู้
อ๋อ
ได้ครับ คุณไปทำงานไปเรียนก่อนนะครับ คือ ไม่เป็นไรค่อยมาดูก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ save live หรอก ก็นั่นแหละ แต่ไม่ได้เสร็จคำเชิญนะครับ คือผมจะทำไงดี ผมจะผมจะสุ่มยังไงอะ
มันสุ่มที่เราทำได้คือมันสุ่มจากแค่แบบ retweet ของที่พี่วอลโพสต์อันนั้นแต่ถ้าสุ่มในแฮชแท็กอ่ะมันมันยาก
อ่าเฮ้ยคุณช่วยผมที คือ ใครก็ได้ ใครที่พร้อมจะอธิบายก็เข้าเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่ได้เลยเลย <laughs> คือมันทำยังไง คือ เนี่ยเนี่ยคือ คือผมจะ ผมจะสุ่มอ่ะ
มันสุ่มจากที่พี่วอลทวิตไหมล่ะอันนั้นคือได้เลย
คือยังไงอ่ะ
มีก็คือสุ่มจากที่พี่วอลทวิตทวิตวันนั้นไปอ่ะยี่สิบสามมันอ่ะ
คน retweet เหรอ
อืม
ไม่ได้
แต่
มันต้องสุ่มจากแฮชแท็กดิ
แฮชแท็กใช่ไหม
คือ
ระบบ manual ปะล่ะ
คือเอาระบบแมนนวลอีกครั้งเหรอ ผมจะได้ไปอัดคลิป
ก็ถ้าไงก็ก็ไหนๆก็ไลฟ์แล้วก็ตรงนี้
อ่าเขา เขาแนะนำว่าพิมพ์ Google นะครับ สุ่ม หาหาให้หน่อยดิ
นี่หาอยู่ ส่วนมากมันมีแต่แบบ มันมีแต่เว็บอันเนี้ย เว็บ Retweet Lottery อ่ะ อันเนี้ยเขาเขาสุ่มจาก Twitter
อ่า ได้แล้วผมก็พิมพ์แฮชแท็กเข้าไปเลยเหรอ อ่าเหมือน
อ่ะได้ละ
ไหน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 แล้วโดนทำได้เหรอ
โอ้ มึงมันกระจอกจริงๆมึงพิมพ์แค่ครั้งเดียวก็ถือว่าได้เลย
ไหนมาดู
ไหนชื่อแฮชแท็กอะไร
แฮชแฮชแท็ก
พิมพ์ในนี้ดิ เอาเอาอันนี้ดีกว่า
ไหนมาดูไหนโดน
เขาต้อง search ภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค
พิมพ์ภาษาไงนะ
ตรงนี้
<laughs> ตรงไหน
นี่ไง เมื่อกี้เจอแล้ว
ฟิลเตอร์หมอกเหรออ๋อ คือกล้องหน้าเป็นอะไร
เอ้ยเป็นภาษาไงวะ อ๋อโอ้โห
ใช้ iPad ไม่เป็นดอกโอ้โห
ไม่ได้ใช้แบบโปรโอ้โหแบตก็เหลือห้า
save พลังงานครับเดี๋ยวนี้ต้องใช้พลังงานอย่างประหยัด
นี่แฮชแท็ก
ไม่ใช่
with hashtag
อ่า
มันบอกจำนวนคนได้เลยปะ
ไม่ลบแล้วก็
แฮชแท็กอันนี้
อ๋อ ใช้เสื้อเช็ดจ้า
วอไม่เอา
ได้โอเค
ต้องมีแท็กไหน
วานารัต
เฮ้ยผมจะผมทำได้ละ เดี๋ยวผมสุ่มเลย
ชึบ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมไปอัดคลิปก่อนถ้างั้น
วะนารัต
วะนะรัต
ถ้างั้น
ยี่สิบเจ็ดทีเอช
ถ้างั้นเราคงต้องต้องไปแล้วแหละครับ เดี๋ยว <laughs> หรือ
T H
บี ดี
หรือจะให้ผมแบบโพสต์
บี ดี
แค่
T H B D
รายชื่อผู้โชคดี แล้วก็ไม่ต้องอัดคลิป
เราเลือกจำนวนไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้อมก่อนนะงั้นซ้อมซ้อม
ซ้อม
ซ้อมซ้อมสุ่มผู้โชคดีก่อนถ้าถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมไปอัดวิดีโอ
<laughs> ทำไมอ่ะ เอ้าแก๊สเตอร์คอมพิวเตอร์สวีท
พี่กับวินเนอร์นี่ไง พี่กับวินเนอร์
อะไรเนี่ยเอ้าอ๋อนี่มันอันนี้คือ
เนี่ย ก็ได้แค่คนเดียวอันนี้ได้คนแรกมาละเราต้องเอาต้องมียี่สิบสาม
อ่ะคนแรก
มันจะไม่เร็วกว่า
คน
<laughs> มันมันแบบมันช้า มันได้ทีละคนเลยเหรอ
เอาอ่ะเอานะ
รอคิม
แล้วจำจำชื่อคนนี้ไว้เลยกูจะกูจะพลิกอีกทีหนึ่งมึงจำชื่อไว้นะถ่ายไว้ก่อนก็ได้ถ่ายไว้
เอาถ่ายคลิปไปละกัน
ไม่ถ่ายอันนี้แม่นึงเลยอันเดียวพอ
อันเลยรูป
อ๋อ แล้วก็
เสียงพ่อหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับ
อ่ะได้แล้วกดรัวๆได้กดรัวๆได้
พ่อผมอยู่ไอ้นี่วาปี
พี่ว่ามันกดรัวๆได้
แบบเริ่มทีละคน
เราก็ถ่ายคลิปยี่สิบสามคน
อ๋อแล้วก็รวมกัน
ใช่แต่อันนี้คนที่สองนะ
เราเริ่มใหม่ดีกว่า
เออเริ่มใหม่ปะ
แล้วคนแรกอะ
ผมเมื่อกี้โมคะ
<laughs> นี่นะครับ
เมื่อกี้คือซ้อม
เฮ้ยเราอยู่เพิ่งถ่ายคนนี้ดิเดี๋ยวคนนี้มา
ไม่ได้ อ๋อใช่ใช่เออมามามาโอเคขอโทษด้วยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปยี่สิบสามคนแล้วก็เดี๋ยวให้เขาไปดูในนั้นดูในทวิตเตอร์
คือ คือผมซ้อม
ถือว่าคนนี้เป็นคนแรกเลยแล้วกัน
เออ
อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้พี่วอยเป็นคนจิ้มสินะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเค
โดนนะโดนมาจิ้มไม่ได้ปะ
โอเค ไปเลย กดตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเราต้องรอกดถ่ายคลิปก่อนสิ พี่วอยถ่ายคลิปก่อน เนี่ยคนแรกมาละ เนี่ยคือคนแรก
อ๋อ
เฮ้ยขนม
ไปเอา
มาแล้ว
ไปเอา
มาแล้ว
ไปเอา
คือเราอัดต้องอัดวิดีโอใช่ไหมหรือว่าไง
ไปเอา ไปเอา
ก็ได้วิธีแล้วนะครับ เฮ้ยหรือเราจะใช้แบบ ผมว่า โอเคผมไป
อ่ะ
ผมไปอัดคลิปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับแม้ว่าจะจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรจากทุกคนเลย
ได้ได้กำลังใจไง
<laughs> ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
รู้ไหมหายคิดถึง
ครับไปทำงานไปไปเรียนด้วยนะครับคือ นั่นแหละครับต้องไปเรียนแล้วใช่ไหมโอเคครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย